สวัสดีครับวันนี้จะมาซ่อมปรินเตอร์ Epson L220 ไฟไม่เข้านะครับ เราลองเปิดดูนะครับ <coughs> นี่ครับ ตัวแล้วเครื่องไม่ติดนะครับ ในการตรวจเช็คและ ซ่อมนะครับก็ ประกอบก่อนนะครับ จากนั้นครับยกตลับหมึกออกนะครับ วางไว้ แล้วก็ นี่ครับ ด้านนี้ขึ้นมา ตัว power ตัวนี้ครับมันมีปัญหากันเสียนะครับเราต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาถอดก่อนนะครับเอาตัวบนออกก่อน ถ้าตัวนี้ไม่ออกก็จะมีเงี่ยงเล็กๆนะครับก็ทำการเลื่อนก่อนนะครับแล้วค่อยเอาตัวนี้ออกนะครับตัวซับหมึก จากนั้นนะครับแล้วก็เอาพวงตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ครับ จิ้มลงไปด้านล่างนะครับตัวด้านล่างตรง ตัว power นะครับอย่าไปจิ้มด้านบนครับมันจะหักจิ้มด้านล่าง นะครับ แกะออกมาแก๊กหนึ่ง แล้วก็มาถอดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ต้องมีไฟ 42 โวลต์นะครับอยู่เส้นหนึ่งเส้นกลางนะครับ อันนี้ <coughs> เราไม่ต้องมาลองวัดนะครับถ้าวัดดูก็จะมีไฟ 42 โวลต์นะครับ อันนี้เราลองเปลี่ยนกันเลยนะครับมาเปลี่ยนกัน ตัวนี้ ได้ทำการตรวจเช็คไว้แล้วนะครับ แล้วก็ของใหม่มานะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนเข้าไปตัวเดิมนะครับ ก็ใส่สายเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ใส่ครับ ประกอบให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ตัวเสียนะครับ ก็เสียบสายไฟ จากนั้นก็ทำการกดเปิดเครื่องครับ นะครับไฟติดแล้วครับ ลองมา print test กันดูครับลองมาซีล็อกดู มาเครื่องปิดติดแล้วนะครับก็กด ซีล็อกดูนะครับ จากนั้นซีร็อกได้นะครับ แต่ต้องล้างหัวนะครับ เพราะว่านี้สีไม่ออกนะครับ นั่นเอง ทำนั้นเสร็จนะครับเราล้างหัวสีเหลือง ต่างๆมันไม่ชัดนะครับ ก็เรียบร้อยครับที่การซ่อมไฟไม่เข้านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่าน ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดแชร์ ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ